สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวทะเลเนาะ เมืองสามอ่าว จังหวัดประจวบ เนี่ย ทะเล บรรยากาศดีดียามเช้า มีเพิ่นกำลังมาหาปลาเนาะ น้ำใสมาก น้ำใสแฮงพี่น้องเอ้ย อากาศเย็น แสงอาทิตย์งามงาม ภูเขา ภูเขางามคัก บรรยากาศดีคักพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใส ภูเขาสวย แสงอาทิตย์งามอีหลีพุ้นล่ะ แสงอาทิตย์สาดส่องโดนน้ำเนาะ สวย แต่ว่ากล้องกับของจริงก็บ่คือกันเนาะ <laughs> กล้องกับของจริงก็บ่คือกัน ของจริงก็สิมองแสงอาทิตย์ก็สิแสบตาแน่ แต่ว่ากล้องก็โอเคอยู่ งาม บรรยากาศดี มื้อนี้ก็อากาศก็สิเย็นๆ น้ำใสแฮงพี่น้อง น้ำใส ลิงหลายหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ยังอยู่ไกลอยู่ หลายคนเพิ่นก็แวะถ่ายรูปเนาะ เพราะว่าแสงยามเช้างามอีหลี แสงตอนเช้าๆ งาม ลิงกัดกันละพุ้น มันแย่งกินอาหารกัน คลิปนี้กะบ่ได้มีหยังพี่น้อง เอาน้ำทะเลมาให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> เอาน้ำทะเลมาให้เบิ่งซื่อๆ แค่นี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วพบกันใหม่เนาะครับ สวัสดีครับ